สถานการณ์โควิดในบ้านเราเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับคลัสเตอร์ที่จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้มียอดผู้ติดเชื้อสูงทีเดียวส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นทั้งพ่อค้าและก็แม่ค้าที่น่าตกใจก็คือ20กว่าคนเนี่ยเป็นคนไทยครับมีชาวเมียนมาเพียงแค่10กว่าคน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวว่าการแพร่กระจายจะเป็นอย่างไรวันนี้ก็มีการแถลงการณ์ของศบคนะครับถึงสถานการณ์โควิดเราไปติดตามกันครับ
เริ่มต้นด้วยวันนี้รายงานผู้ป่วยใหม่ 72 รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 69 แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศ 3 รายนะครับ ยืนยันสะสมอยู่ที่ 24,786 อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วรวมปีนี้ 2 ระลอกนี้นะครับ หายป่วยไปแล้ว 23,000 ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มคงที่ที่ สะสมคือ 82 คนนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือ 1,141 ราย ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลสนาม 215 นะครับ ก็เป็นในรายละเอียดอย่างไรมาดูใน กราฟพื้นสีเขียวเนี่ยนะครับประทานโทษครับ แผ่นสไลด์พื้นสีเขียวนะครับ จะเห็นว่า 72 รายเนี่ยนะครับ 21 รายมาจากระบบบริการนะครับ ก็พูดง่ายๆเดินเข้าไปรับการบริการในโรงพยาบาลอะไรทั้งหลายนี่นะครับ แล้วก็ 48 รายเกิดขึ้นจาก Active Case Finding ก็คือไปหาในชุมชนนะครับ แล้วก็ 3 รายมาจากทางต่างประเทศนะครับ รวมเป็น 72 ระลอกนี้ก็จะเป็น 25,000
ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อในประเทศก็ค่อนข้างลดลงในสถานการณ์ต่างประเทศเองตอนนี้หลายประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว ก็มียอดผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงด้วยเหมือนกันนะฮะก็ช่วยกันการอย่าตกนะฮะดูแลตัวเองหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแล้วก็แอลกอฮอล์แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับไปอยู่ในชุมชนเว้นระยะห่าง Social Distancing ให้ดีนะครับเราก็ปลอดภัยด้วยนะครับ